ไอเรื้อรังเลยค่ะเนี่ยไอมาเกือบเดือนแล้ว อย่างเงี้ยใช่วัณโรคไหมคะ หรือว่าจะเป็นมะเร็งปอดคะเนี่ย มีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร เป็นวัณโรครักษาได้ไหมคะ สวัสดีค่ะ วัณโรคเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis หรือ ที บี นะคะ เราเรียกกันง่ายๆว่า ที บี การติดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้สามารถแพร่กระจายในอากาศได้นะคะ โดยการไอจามลดกัน หรือใช้สิ่งของร่วมกันใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่มีอาการแล้ว ก็จะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่ายค่ะ และเชื้อตัวนี้จะค่อนข้างทนกับอากาศร้อนนะคะ จะตายยากนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้มีการติดเชื้อได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่มีสุขภาพไม่ค่อยดีค่ะ จะร่างกายอ่อนแอ มีโรคประจำตัว หรือผู้ป่วยที่เป็น เอช ไอ วี เนี่ยจะติดวัณโรคปอดได้ง่ายมากเลยนะคะ ในผู้ที่เป็นพิษสุราเรื้อรัง หรือผู้ที่ใช้สารเสพติด หรือในเด็กเล็กๆ และในผู้สูงอายุนะคะ ก็จะมีโอกาสติดเชื้อวัณโรคตัวนี้ได้ง่ายค่ะ วัณโรคถือเป็นหนึ่งในสิบของสาเหตุการเสียชีวิตของคนทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะชาวเอเชียค่ะ ก็จะมีการติดเชื้อวัณโรคได้ง่ายนะคะ วัณโรครักษาหายนะคะ จะมียากินเฉพาะโรค แต่จำเป็นต้องรับประทานยาทุกวันห้ามขาด ห้ามลืมนะคะ เป็นเวลาอย่างน้อย หก เดือนติดต่อกันค่ะ และฤทธิ์ข้างเคียงต่างๆก็สูง เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกว่ายารักษาวัณโรคมีอะไรบ้างนะคะ อาการของวัณโรคมีสองระยะนะคะ คือระยะแฝง latent ที บี และระยะแสดงอาการคือ active ที บี นะคะ ถ้าเป็นระยะแฝงก็หลังจากที่ได้รับเชื้อแล้วก็จะไม่แสดงอาการใดๆค่ะ ก็แต่มีเชื้อนะคะอยู่ในตัว ถ้าร่างกายเราแข็งแรงก็จะไม่แสดงอาการใดๆ นานค่ะ บางคน สองสาม อาทิตย์ บางคนเป็นปีนะคะ แต่ถ้าร่างกายอ่อนแอ เชื้อฟักตัวได้ที่ แล้วก็จะแสดงอาการออกมาเป็นระยะ active phase ค่ะ ซึ่งระยะนี้ก็จะมีอาการไอเรื้อรัง บางคนไอติดต่อกันนานเกิน สอง สัปดาห์ หรือไอเป็นเลือดนะคะ เริ่มมีไข้อ่อนเพลีย น้ำหนักลด เบื่ออาหาร ทานได้น้อยค่ะ มีอาการเจ็บหน้าอกเวลาไอนะคะ หรือเวลาหายใจแรงๆก็จะเจ็บหน้าอกได้ มีเหงื่อออกมากๆตอนกลางคืนด้วยค่ะ แล้วก็มีไข้ต่ำๆ อาการหลักๆคือมีอาการไอนี่แหละค่ะ ถ้าเป็นมากก็จะไอเป็นเลือดเลยนะคะ แล้วก็จะน้ำหนักลดผอมนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่แล้ววัณโรคก็จะไปที่ปอดนะคะ ก็คือเป็นวัณโรคปอด แต่ก็สามารถแพร่กระจายไปส่วนต่างๆของร่างกายด้วย เช่น เป็นวัณโรคกระดูก วัณโรคเยื่อหุ้มสมองนะคะ และวัณโรคต่อมน้ำเหลืองก็มีค่ะ การวินิจฉัยวัณโรคนะคะ ถ้ามีอาการไอหรืออยู่ในระยะแฝงที่ยังไม่ชัดเจน บางครั้งก็จะพลาดการตรวจละเอียดได้ แต่ถ้าไอเรื้อรัง คุณหมอสงสัย คุณหมอก็จะส่งตรวจทำ skin test นะคะ คือเอาจะมีตัวยามาฉีดที่ใต้ผิวหนังเรา ดูว่า positive หรือไม่นะคะ ถ้าสงสัยคุณหมอก็จะเริ่มตรวจด้วยวิธีอื่นๆ ร่วมด้วยค่ะ เช่น มีการเอ็กซเรย์ปอด เจาะเลือด หรือบางคนนะคะไม่มีอาการอะไรเลย แค่ไปตรวจ เลือดเจอว่าเป็น ทีบี ก็มีค่ะทำให้คนไข้ก็จะตกใจว่าเอ้าเราเป็นวัณโรคได้อย่างไร ทั้งทั้งที่อาการก็ไม่ชัดเจนมากนะคะ การตรวจเพื่อยืนยันอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการตรวจเสมหะค่ะ อันนี้เป็นตัวหลักเลยนะคะ ก็จะเก็บเสมหะไปตรวจดูว่ามีเชื้อวัณโรคหรือไม่นะคะ การรักษาวัณโรคนะคะ ต้องรับประทานยาอย่างสม่ำเสมอ ควบคู่กับการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ซึ่งยาที่ใช้รักษาก็ได้แก่ไอโซนาซิด ไรแฟมพิซิน อีแทมบูทอล ไพราซินาไมด์หรือถ้ามีการดื้อยาก็ต้องให้ยาตัวอื่นร่วมด้วยนะคะ เช่นสเตรปโตไมซินนะคะ ซึ่งจะเป็นยาฉีดค่ะ แต่ว่าการรักษาวัณโรคนะคะ ผู้ป่วยทุกคนเลยค่ะ จะมีอาการอ่อนเพลียมากจากฤทธิ์ข้างเคียงของยานะคะ เพราะว่ายากลุ่มเหล่านี้ก็มีอันตรายเป็นพิษต่อตับด้วยค่ะ บางคนรับประทานแล้วก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียน รับประทานอาหารได้น้อยลง เริ่มซีดและเหลืองมีผื่นคันคลื่นไส้อาเจียน แล้วน้ำหนักก็จะลงลงลงทำให้เหนื่อยเพลีย แล้วก็ไม่อยากรับประทานยาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาการรับประทานยาของวัณโรคก็จะเสี่ยงต่อการดื้อยามากยิ่งขึ้น ถ้าเรารับประทานไม่ต่อเนื่องค่ะ ถ้ารับประทานยาแล้ว ไม่ไหวจริงๆ คืออ่อนเพลียมาก มีไข้ร่วมกับตัวตาเหลือง หรือมีปัสสาวะเข้มต้องรีบมาพบแพทย์นะคะ จะได้มีความปลอดภัยในการใช้ยาด้วยค่ะ ภาวะแทรกซ้อนของวัณโรคนะคะ ถ้ารักษาไม่ต่อเนื่อง หรือไม่ได้ไปรับการรักษานะคะ วัณโรคจะกัดกินปอดของเรามากขึ้นมากขึ้น รุนแรงถึงขนาดเสียชีวิตได้นะคะ ถ้ารักษาช้าค่ะ แต่ถ้า อยู่ในวินัยในการรับประทานยาก็รักษาหายได้เช่นกันค่ะสำหรับภาวะแทรกซ้อนนะคะ เช่น เป็นฝีในปอด มีน้ำในช่องเยื่อหุ้มปอด ไอเป็นเลือด ปวดบริเวณหลัง บริเวณข้อต่อ มีพิษต่อตับและไต มีพิษต่อหัวใจนะคะ และยังสามารถแพร่กระจายไปยังอวัยวะต่างๆได้อีกด้วยค่ะ การป้องกันวัณโรคนะคะ ก็คือต้องดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ เพื่อจะได้มีภูมิต้านทานกับโรคทุกโรคแหละค่ะ แล้วก็ถ้ามีผู้ป่วยวัณโรคอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เขาก็จะเอา ญาติหรือคนที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกันเนี่ยไปตรวจดูเชื้อด้วยเพราะว่าเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะคะ เราก็หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้ป่วยวัณโรคนะคะ และที่สำคัญนะคะต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ โดยเฉพาะตัวผู้ป่วยนะคะ ต้องสวมไว้ตลอดเวลาเพื่อป้องกันการแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่น หลังจากรับประทานยาไปสองอาทิตย์ ก็จะทำให้ไม่แพร่กระจายเชื้อไปสู่ผู้อื่นได้นะคะ สำหรับวัคซีนวัณโรคมีแล้วนะคะ คือวัคซีน บี ซี จี ก็ฉีดแล้วตั้งแต่แรกเกิดนั่นเองค่ะ ถ้าคลอดในโรงพยาบาลนะคะ จะบังคับเลยค่ะ ว่าเด็กทุกคนที่คลอดมาจะได้รับการปลูกฝีค่ะ ก็คือฉีด บี ซี จี เป็นวัคซีนป้องกันวัณโรค ซึ่งจะมีประสิทธิภาพสูงค่ะ สำหรับบางท่านที่ไอเรื้อรังนะคะ นอกจากจะเป็นวัณโรคได้แล้ว ต้องระมัดระวังเป็นโรคปอดอื่นๆได้ด้วยนะคะ อาจจะมีฝีในปอด เป็นมะเร็งปอด อันนี้ก็ต้องไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้ชัดเจนแน่นอนค่ะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ